Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Getting the in the band.
มึง อย่ามากวนตีนกูเพราะพวกกูน่ะเอาจริงไม่ยุ่งกับแก๊งกูนะพวกมึงโดนกูยิงทิ้งและใน FiveM ว่าใครกูรู้กูของดีอยากจะว่า skill กูให้มึงก่อนเลยสองทีก็พวกกูsay to say และพวกกู fuck พวก wanna be และอยู่ในเลสันต่อพวกกูไม่เคยกลัวใคร พวกกูจะไม่ believe ในสิ่งที่สิ่งไปจนตายก็พวกกู say to say และพวกกู fuck พวก wanna be และอยู่ในเลสันต่อพวกกูไม่เคยกลัวใคร พวกกูจะไม่ believe ในสิ่งที่สิ่งไปจนตาย I'm a bad guy, you know me bad guy กู fight กู fight like bad guy ให้มาดิ fight.
สวัสดีครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเรามาฟังเพลงของแก๊ง ARES นะผมชื่อเพลงว่า ARES Gang GTAV FiveM 2021 ร้องโดย ROXZY ใช่ไหมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยเนาะเพลงนี้ก็ปล่อยมา 2 เดือนที่ผ่านมาแล้วเนาะก็เป็นหนึ่งแก๊งใน Familiar City เนาะเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าสำหรับ ARES สูทสีแดงนะผมปะเริ่มเลย ARES ว้าว
Concentration.
พวกกูเอเลนไม่สนว่าใครหน้าไหน เขามาเลสันไม่สนว่ามึงจะเป็นใครอยู่บิชชี่ไทยนะฟักแล้วกู smoking ผิดไทยพวกกูอยู่กันเป็นแก๊งทำให้พวกมึงนั้นคิดไปไกล
เจ สมาแนวนี้เลยเหรอ
และกูทำทุกอย่างเพื่อ my fam
feel เพลงแบบนี้ได้เหมือนกันนะผมรู้สึกว่าผมว่ามันฟังง่ายมันเสพง่ายอ่ะ
ถ้าเกิดผมวันเดี๋ยวกูจัดแจง ฟิวเลยฆาตกรพวกกูตาแดงพวกกูเอเลนไม่สนว่าใครหน้าไหน เขามาเลสันไม่สนว่ามึงจะเป็นใครอยู่บิชชี่ไทยนะฟักแล้วกู
เออ
smoking ผิดไทยพวกกูอยู่กันเป็นแก๊งทำให้พวกมึงนั้นคิดไปไกล และกูทำทุกอย่างเพื่อ my fam ถ้าเกิดผมวันเดี๋ยวกูจัดแจงฟิวเลยฆาตกรพวกกูตาแด
Concentration.
ง GOAR เทพสงครามมึงต้องเรียกว่าเอเลยิ้มเข้าที่เฮดให้ดูมันนี่ที่เมคแต่พูดถึงธุรกิจนะเอาจริงๆมึงคงไม่เก็ตเริ่มตั้งแต่
เอเร ส
zero มี big boss ชื่อวีโตพวกกูคนจริงนะอีโก้ใส่สุดพวกกู
วีโต
no control อยู่กันลาดเขียวกูบอยผมระวัง Stop play with my dog พี่กูคิมทันอยากจะเป็นมันกับพวกกูยังไงมึงคงจะตามไม่ทัน พวกกูสูตรดำโทษทีนะเมื่อวานนะพวกมึงนั่นจะเอายังไงกูอีกนะจ้า พร้อมบวกเลือดเข้ามันสูบฉี่ในก็ไม่ใช่โคแต่ว่ามันเต็มไปด้วยวะถ้าเกิดว่าผมมึงมีปัญหาเดี๋ยวส่งไปคุยกับเสกก่อนวะ
Concentration.
และกูไม่เคยละลานใครก่อนอีทานขอบ17จะทำให้พวกมึงลงไปนอนทำใจไม่ถึงกูบอกไปแล้วว่ามึงอย่าลองปากหลามมาเชไม้ผู้มีพร้อม
อ๋อ ว้าว
และยากูนั้นมีเป็นกอง ถ้าเมียมึงหายมึงไม่ต้องร้อง เอเลเทพทรงข้างกูนอนหนึ่งไอ้น้อง พวกกูเอเลนไม่สนว่าใครหน้าไหนเขามาเลสันไม่สนว่ามึงจะเป็นใครอยู่พิชิตทานฟักแล้วกูสโมกิ้งผิดไทยพวกกูอยู่กันเป็นแก๊งทำไมพวกมึงนั้นคิดไปไกล
พวกกูเอเลยไม่สนว่าใครหน้าไหน คิดไปไกล
และกูทำทุกอย่างเพื่อ my fam ถ้าเกิดผมวันเดี๋ยวกูจัดแจงฟิวเลยฆาตกรพวกกูตาแด
Concentration.
งพวกกูเอเลนไม่สนว่าใครหน้าไหนเขามาเลสันไม่สนว่ามึงจะเป็นใครอยู่พิชิตทานฟักแล้วกูสโมกิ้งผิดไทยพวกกูอยู่กันเป็นแก๊งทำไมพวกมึงนั้นคิดไปไกล
พวกกูเอเลยไม่สนว่าใครหน้าไหน
และกูทำทุกอย่างเพื่อ my fam ถ้าเกิดผมวันเดี๋ยวกูจัดแจงฟิวเลยฆาตกรพวกกูตาแด
อืม
งมึงกับคนกูกับคนชนกันได้แต่เนียวเดินผ่านกูบอกไปแล้วให้พุ่งว่าจะมาถึงจุดนี้กูบอกไปแล้วว่ามันไม่ง่ายส่งมีไปจบปูนทำไมตำรวจตาลายส่วนน้ำนายของปันมันอาจจะทำให้มึงละคายและอีทานโลแกมาลงพื้นที่มึงอาจจะตายแค่ my gang and my fam ที่คงยังอยู่ตรงนี้ให้พวงพูดลับและกูจะสู้แบบว่าไม่มีวันนี้
อีธาน
ยังมีเพื่อนพ้องที่คอยเดินตามประกบถ้ามึงกวนตีนนะมึงได้เจอกูตบและนี่แค่สั่งสอนมึงก็ควรสลด
อารมณ์เพลงแบบ ไหลมากเลยนะ feel แบบเนี้ย feel เพลงแบบไหลๆอ่ะ
Concentration.
ว้าวพวกกูเอเลนไม่สนว่าใครหน้าไหนเขามาเลสันไม่สนว่ามึงจะเป็นใครอยู่พิชิตทานฟักแล้วกูสโมกิ้งผิดไทยพวกกูอยู่กันเป็นแก๊งทำไมพวกมึงนั้นคิดไปไกล
อืม
และกูทำทุกอย่างเพื่อ my fam ถ้าเกิดผมวันเดี๋ยวกูจัดแจงฟิวเลยฆาตกรพวกกูตาแดงพวกกูเอเลนไม่สนว่าใครหน้าไหนเขามาเลสันไม่สนว่ามึงจะเป็นใครอยู่พิชิตทานฟักแล้วกูสโมกิ้งผิดไทยพวกกูอยู่กันเป็นแก๊งทำไมพวกมึงนั้นคิดไปไกล
ว้าว ไม่สนใคร
และกูทำทุกอย่างเพื่อ my fam
My friend
ถ้าเกิดผมวันเดี๋ยวกูจัดแจงฟิวเลยฆาตกรพวกกูตาแด
Concentration.
ง
ว้าว อืม เอเรสนะครับผมเฟี้ยวเลยนะสำหรับเพลงนี้ feel แบบฟังไหลๆอ่ะ น่าติดตามน่าสนใจสำหรับแก๊งนี้นะผมก็อยู่ใน fam ไม่แน่ใจนะตอนนี้ยังทำแก๊งอยู่หรือเปล่านะแต่น่าจะยังอยู่ใน fam นะผมแล้วก็ใช้สูทสีแดงไหมไม่แน่ใจเพราะว่าสูทสีแดงเนี่ยก็จะมี Monkey King แล้วก็พวก Red Ripper หรือว่า Savage เนี่ยก็ต้องการอยากใช้สูทแดงทั้งนั้นนะถ้าใครติดตามใน story ใน แฟมิเลียไม่แน่ใจว่าเอเลสปัจจุบันใช้สูทแดงหรือเปล่าไงก็เพื่อนคนไหนรู้ก็คอมเมนต์ด้วยใต้คลิปนะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันนะผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ